สวัสดีครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับทางช่องของพวกเราอีกนะครับ วันนี้ก็มี คลิป คลิปมานำเสนอนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาสอนวิธีการนะครับ ลง patch ช่วงนี้อยู่ในช่วงของลง patch หน้าตานะครับ แล้วก็ทรงผมของนักเตะนะครับ ที่เป็นปัจจุบันนะครับ PES สองพันสิบสาม นะครับ อัปเดตเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ อ่า วันนี้นะครับก็จะมาลง patch เกมนะครับ ก็คือเป็น patch หน้าตาแล้วก็ทรงผมปัจจุบันของ กรีซมันน์นะครับ อ่า กรีซมันน์นะครับ ซึ่งแกย้ายจาก อ่าแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ไปอยู่บาร์เซโลนาแล้วก็ ย้ายแบบยืมตัวมาที่แอตเลติโกมาดริดนะครับ อ่า โอเคครับ เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลานะครับ อ่า เราเริ่มกันเลยนะครับ อ่า patch นะครับก็คือผมโหลดมานะครับ อ่า นี่คือ patch นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้โหลดไปลองลงแล้วก็เล่นดูนะครับ อ่า นี่คือ patch ปัจจุบันนะครับ เป็นหน้าตาแล้วก็ทรงผมของ กรีซมันน์นะครับ อ่า เมื่อโหลด patch มาแล้วนะครับ ให้ให้เพื่อนๆนะครับ อ่า แตกไฟล์นะครับ เพื่อนๆจะแตกตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแตกตัวนี้ก็ได้ ถ้าเครื่องเครื่องของใครมีปัญหาเรื่องไวรัสนะครับ ก็ไปโหลดตัวนี้มานะครับ แตกตัวนี้เลยนะครับ ก็แตกตัวนี้เลย กดตัวนี้เลยนะครับ หรือจะแตกตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เครื่องนะครับ เมื่อแตกออกมาแล้วก็จะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับ ได้สองไฟล์ตัวนี้ อ่า เมื่อ ได้สองไฟล์ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กด คลิกขวาแล้วก็ก๊อป คัดลอกนะครับ หรือว่า Copy ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษว่า Copy นะครับ แล้วเข้าไปที่ตัวเกมนะครับ อ่า เข้าไปที่ตัวเกมนะครับ อ่า ตัวเกมนะครับ ตัวเกม PES สองพันสิบสาม แต่อัปเดตเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ อ่า เข้าไปที่เปิดตำแหน่งนะครับ แล้วเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วเข้าไปที่ G D B นะครับ อ่า แล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ กรีซมันน์เนี่ย แกย้ายมาจากบา อ่า บาร์เซโลนานะครับ ตอนแรกอยู่แอตเลติโกมาดริดแล้วก็ย้ายไปบาร์เซโลนาแล้วก็ย้ายไปยืมตัวมาที่แอตเลติโกมาดริดนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ลาลิก้านะครับ ลาลิก้าสเปนก่อนนะครับ และเข้าไปที่แอตเลติโกมาดริดนะครับ อ่า แอตเลติโกมาดริดนะครับ อ่า ถ้าไม่เจอนะครับ ก็ไปหาอยู่ที่บาร์เซโลนานะครับ หรือบาร์ซ่านั่นเองนะครับ อ่า นี่ไงครับ ให้เพื่อนๆก๊อปลงตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ อ่า วางตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ อ่า วางลงไปเลย หรือ ถ้ามันยังไม่ไม่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆออกมาแล้วก็หาตัวนี้นะครับ อัปเดตนะครับเอามาอัปเดตนะครับอ่าอัปเดตหน้าตาและทรงผมนักเตะนะครับ ที่อัปเดตใหม่ๆก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเข้าไปหาดูนะครับว่ามีชื่อของกรีซมันน์ไหม ถ้ามีชื่อก็ลงตัวนี้ด้วยก็ได้ครับ นี่ไงครับกรีซมันน์นะครับสองไฟล์อ่าแต่ผมจะลงตัวนี้แล้วนะครับ อ่าก็กดวางได้เลยนะครับ เมื่อเห็นรายชื่อแล้วนะครับ โอเคครับ เห็นไฟล์แล้วกดวางได้เลยอ่าแทนที่นะครับ กดไปเลย แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ กดทับไปเลยนะครับอ่า ก็กดแบบลงทับไปเลยนะครับ นี่ลง ลง patch ทับไปเลย โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะดูว่า patch ทำงานไหมนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะเปิดดูนะครับว่า patch patch เกมของเรานะครับ หน้าตาของกรีซมันน์นะครับทำงานหรือเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆ restart เครื่องสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับอ่าเพื่อเป็นการชัวร์นะครับว่า patch จะทำงานเต็มที่นะครับอ่า restart เครื่องเลย กด restart อ่าแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เข้าดูใน ตัวเกมนะครับอ่า เข้าดูในตัวเกมเลยอ่าเมื่อเข้ามาแล้วก็กดหาคำว่า edit นะครับอ่า edit อ่าเข้าไปเลยนะครับ แล้วเข้าตัวแรกนะครับ player แล้วก็ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ไปหา ชื่อนักเตะอยู่ที่ลีกลาลิกาสเปนนะครับ แล้วเข้าไปที่แอตเลติโกมาดริดนะครับ ถ้าเป็นทรงผมเดิมของกรีซมันน์ก็จะเป็น ทรงผมที่มัดจุกด้านหลังนะครับ มัดผมนะครับ แต่ถ้าทรงผมใหม่ก็จะเป็นทรงผมแบบสั้นๆนะครับ สั้นๆ สไตล์แบบ ผู้ชายธรรมดานะครับเอาโอเคครับ เรามาหาดูครับอ่านี่ไงครับ กรีซมันน์นะครับอ่า patch ปัจจุบันนะครับอ่านี่ไงครับ แสดงว่า patch ทำงานอยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ นี่ ก็จะเป็นทรงผมประมาณนี้ครับ คือทรงผมปัจจุบันของแกนะครับ ถ้าเป็นทรงผมตอนที่อยู่บาร์เซโลนาก็จะเป็นทรงผมแบบมัดจุกด้านหลัง มัดผมด้านหลังนะครับ อ่า หน้าตาก็เป็นปัจจุบันนะครับ อ่า นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ อ่า แอตเลติโกมาดริดนะครับ ย้ายไปบาร์เซโลนาเล่นไม่ออกนะครับ ก็เลยกลับที่มาที่เดิมครับบาร์เซโลนา อ่า เป็นการลดค่าเหนื่อยหรือว่าลดภาระการจ่ายค่าตัวนะครับ ก็เลยปล่อยยืมมาที่แอตเลติโกมาดริดครับแกก็ทำผลงานได้ดีนะครับ มาที่เดิมแล้ว อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ทรงผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ patch ปัจจุบันนะครับ เป็น patch PES สองพันสิบสาม แต่อัปเดตเวอร์ชันสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็น patch หน้าตา รูปร่างหน้าตา แล้วก็ทรงผมแกปัจจุบัน นี้นะครับ ก็คือเป็นปัจจุบันนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ อ่าเพื่อนก็สามารถที่จะสามารถที่จะโหลดไปลงเล่นนะครับ ลองเล่นดูนะครับ อ่าใครชอบแต่งนักเตะให้เป็นปัจจุบันก็สามารถลองโหลดไปเล่นดูนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับอ่า เพราะว่าจะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้ลงไว้นะครับ เพื่อเป็นการไม่พลาดนะครับอ่าถ้าเจอคลิปแล้วก็สามารถดาวน์โหลดไว้เลย เพื่อที่จะ ถ้าปล่อยไว้นานนะครับอ่าทางบริษัทเขาก็อาจจะ สงวนลิขสิทธิ์ดาวน์โหลดไปได้นะครับดังนั้นแล้วเมื่อลงคลิปปุ๊บเพื่อนก็สามารถที่จะโหลดได้เลยนะครับอ่ามีเวลาก็ค่อยมาลงนะครับอ่าก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับสำหรับคนที่อยากผ่อนคลายในการ เตะฟุตบอลอ่าเป็นกิจกรรมพิเศษหลังจากเลิกงานหรือว่าทำงานเหนื่อยๆนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อ่าให้กำลังใจทางช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ